ครับ ฉะนั้นมาจากไหนมาทำไมต่อสู้เพื่ออะไรเลยทำไมต้องตายกันอันนี้เลยไม่ต้องทำเลยครับ เพราะแต่ละคนจากคนหนึ่งคนจากคนล้านคนสิบคนสิบล้านคนร้อยคนหรือพันล้านคนใช้สูตรเดียวกันหมดเลย คือมาปรากฏตัวบนโลกหมดเวลาก็ต้องตายกันไป หมดเวลาก็ต้องตายกันไปณบัดนี้ยังมีคนหลายล้านคนเลยจะขึ้นมาเพื่อยืนยันเรื่องนี้และก็ตายกันไป และคิวของพวกเราที่กำลังพูดอยู่ณวันนี้ก็ต้องจากโลกนี้ไป ทั้งหมดไม่มีใครมายืนยันเรื่องนี้เกิดขึ้นบนโลกนี้ได้หรอกครับนอกจากอิลมุลลอฮ์ เพราะเรานั้นมาจากอิลมุลลอฮ์จากความรู้จริงของอัลลอฮ์ พระองค์สร้างทั้งหมดจากความรู้ของพระองค์และเราก็นะอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งสรรสร้างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้นำมายืนบนโลกนี้ ฉะนั้นเมื่อเรามายืนบนโลกนี้และหน้าที่ของเราคือทำความรู้จักมะริฟาตุลลอฮ์และกับมะริฟัตตัวเราเองเพื่อทั้งสองนั้นก็คืออันเดียวกัน คืออันเดียวกัน สิ่งที่ไม่แยกและไม่รวมนั่นคือเป้าหมายที่คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ท่านพระตาที่รักและเคารพครับบางที่ความออกเมื่อเขาเข้าใจบางที่เราก็ยังไม่เข้าใจ ฉะนั้นความเข้าใจหรือความไม่เข้าใจนั่นคือความประสงค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่กระนั้นก็เหมือนกันผู้ทัตาที่รักและเคารพการพาตัวเราพาปัญญาเราเข้ามาในเวทวงของผู้ที่พยายามที่จะละลายตัวเองมาลายตัวเองหรือสูญหายตัวเองไปสู่การมีจริงของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวงการนี้ก็เรียกวงการนักซูฟีครับ ซึ่งเป็นกลุ่มกลุ่มที่ว่าคิด พิเกตถึงเรียกให้สู้ว่ามุรอกบะหรือการมุชาฮะดะห์ต่อสู้กับการหลอกลวงของตัวเราเองเพื่อไปสู่ปัญญาที่หลั่งไหลมาสู่บรรดาพวกเรานี่แหละ นะแต่ระวังระวังสิ่งที่เป็นบารูกับสิ่งที่เป็นกอเดมนั้นมันต้องใช้ปัญญาละเอียดอย่างที่สุดและการทำความสะอาดในดวงจิตและอารมณ์ของเราให้มากที่สุดจึงกระนั้นเราจะเห็นว่าที่ว่ามีมันไม่มีหรอกที่ไม่มีอะไรมันมีครับครับผมว่าให้ข้อคิดในค่ำคืนนี้เพียงเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์